นะคะ
สวัสดีค่ะ
ดีนะคะ
ผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกๆคนนะคะ
แล้วก็คุณครูนะคะ
ค่ะที่น่ารักทุกคนด้วย วันนี้เรามาพบกันในกิจกรรม
เทคโนโลยีและสารสนเทศนะคะ
ค่ะ โดยมีครู
ครูมนและก็ครูน้องนะคะ
ค่ะ เป็นผู้สอนในกิจกรรมหมวดผักนะคะ
มีทั้งหนึ่งพยางค์และสองพยางค์นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารู้เกี่ยวกับวัตถุประสงค์นะคะของเรื่องนี้กันก่อนนะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนนะคะ ชี้แล้วก็บอกคำศัพท์ในหมวดของผักได้นะคะทั้งหนึ่งพยางค์และสองพยางค์นะคะ
โดยผ่านกิจกรรมการจับคู่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งในกิจกรรมที่เราจะทำในวันนี้ก็ให้ผู้ปกครองได้เตรียมไว้ให้แล้วนะคะ อย่างเช่นในหมวดของผักที่มีหนึ่งพยางค์และก็
สองพยางค์
ใช่ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้กันเลยไปเรียนรู้กันเลยนะคะว่ามีผักอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเด็กๆดูหน้าจอนะคะ
เด็กๆเห็นไหมคะ เห็นรูปไหมคะ รูปขึ้นไหมเห็นเก่ง
เก่งมาก มีผักอะไรบ้างเอ่ย เดี๋ยวเราไปรู้จักกันเลยนะคะ
เรามาดูกันแต่ละชนิดนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง
อัน
ชนิดแรกนะคะคุณโมนเป็นอะไรเอ่ย
เป็นฟักทองนะคะ
เด็กๆเห็นรูปฟักทองไหมคะ เห็นรูปฟักทองไหมเห็นรูปฟักทองไหม
ฟักทองนะคะบ้านใครรู้จักบ้างเอ่ยยกมือขึ้น
ที่บ้านใครมีที่บ้านใครปลูกบ้างน้องโอมน้องโอม
เรามาดูนะคะมีเสียงเพราะๆของคุณครูนะคะ จะมาออกเสียงให้ฟังกันนะคะ
ฟักทอง
ฟักทอง
เด็กๆออกเสียงตามได้นะคะผักชนิดนี้เป็นมีลักษณะทรงกลมแป้น
ๆแล้วก็ผิวขรุขระนะคะ
ๆส่วนเนื้อข้างในก็จะเป็นลักษณะสีเหลืองค่ะสีเหลืองทองนะคะเดี๋ยวเรามาฟังการออกเสียง
อีกครั้งหนึ่งได้
ปะอะไรกับปะแถวบนมา
คอยฟังนะเด็กๆคอยฟังนะ
ฟักทอง
ฟักทองนะคะใครอยากออกเสียงเปิดไมค์เลยค่ะ อยากออกเสียงพูดชื่อฟักทองนะคะ
มีใครอยากออกเสียงไหมคะ น้องเจมส์พูดหน่อยเร็วฟักทอง เก่งมาก
ฟักทองเก่งมาก ถ้าใครออกเสียงไม่ได้หยิบบัตรภาพขึ้นมาโชว์ให้ครูดูก็ได้นะคะ
ก็ได้นะคะ
อย่างเช่นอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าครูบอกว่าฟักทองอันนี้นะคะ ก็จะเป็น
เป็นรูปนี้นะคะฟักทอง
ค่ะเอามาโชว์ให้ครูดูกันนะคะ
น้องปียาภาทำได้ไหมคะหยิบได้ไหมหรือว่าชี้บอกก็ได้นะคะ ชี้ก็ได้นะ
ถ้ามีภาพหมวดนี้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีไม่เป็นไรค่ะ
ฟักทอง โอมพูดได้ไหมโอม
น้องไฟรุดไหนโชว์ภาพฟักทองหน่อยลูก
ไฟรุดได้รูปอะไรเอ่ย
มีไหมถ้าใครมี น้องมาม่ามีไหมคะ
อ่ะครูมนเดี๋ยวเราไปรูปต่อไปนะคะ
ได้ค่ะต่อไปเป็น
ต่อไปเป็นรูปมะเขือนะคะมะเขือ มะเขือ บ้านเจมปลูกไหมมะเขือ
มะเขือ
มะเขือเจมปลูกไหม
มะเขือก็จะเป็นผลไม้เอ้ยเป็นผัก
เป็นผัก
ไม่ใช่ผลไม้เป็นผักนะคะ
นะคะ
เป็น อะไรนะคะ
เจม
บุกมะเขือหกต้นอ่ะ เอาเร็วนั่งนั่งนั่ง
ขอผู้ช่วยหน่อยครูอาร์มเสียงอะไรเอ่ยมีครูอาร์มฟังอยู่ใกล้ๆนะน้องเจมส์
น้องโอมน้องออมรู้จักไหมมะเขือ มะเขือ
ถ้าใครออกเสียงไม่ได้นะคะ ก็โชว์ภาพที่หน้าจอให้ครูดูนะคะมะเขือครูน้อง
น้องเจ้า
ฟังเสียงหน่อย
เจ้านายเข้ามาแล้วนะคะน้องเจ้า
กดฟังเสียงให้นักเรียนฟังเสียง
เด็กๆคอยฟังเสียงนะคะคุณน้องจะกดแล้วนะ
แปะตามด้วย
อ้าว
มันตรงกันเนี่ยตรง
ขอโทษค่ะเดี๋ยวมาฟังใหม่
มะเขือ
มันดังคอกคอกแคก
เด็กๆได้ยินไหมคะได้ยินไหม
อีกรอบนึงคุณน้องอีกรอบนึง
ได้ยินแต่มันฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ๋อเหรอคะ
ที่ไหนเหตุคอกคอกแคกแคก มันของคนอื่นหรือของครู
ฟังชัดไหมลูก
เอ๊ะไม่ต้องนั่งดีๆนั่งดี
มะเขือ
เจมส์ได้ยินไหมเจมส์
ถ้าทางนู้นกดให้ได้ปะพอบอกว่า
อรยา
ได้ยินแล้วนะ
ไม่เปิดกล้อง
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปรูปต่อไปกันเลยนะคะคุณมน รูปต่อไป
รูปอะไรเอ่ยๆรูปอะไรครับ
เด็ก ใครรู้จักบ้างรูปอะไร มีใครอยากตอบเปิดไมค์ได้เลยเปิดไมค์ได้เลยมีใครอยากตอบไหม
ถ้าตอบไม่ได้เดี๋ยวเราถ้าออกเสียงไม่ได้เดี๋ยวมาฟังเสียงกันก่อนนะคะ
สวัสดีนะคะคุณพ่อคุณแม่น้องภูนะคะแล้วก็น้องภูนะ สวัสดีนะคะ
ต่อไปคุณน้องเดี๋ยวคุณน้องจะกดฟังเสียงของผักชนิดนี้นะคะ
ผักบุ้ง
เก่งมากเสียงใครเอ่ยตะกี้ คุณน้องฝาก อีกรอบนึงอีกครั้งหนึ่ง
ผักบุ้ง
เก่งมากผักบุ้งเด็กๆคนไหนออกเสียงไม่ได้ถ้ามีรูปอยู่ในมือค่อยโชว์ขึ้นมานะคะ โชว์ขึ้นมานะคะเป็นรูปผักบุ้งนะคะ ต่อไป เป็นรูปอะไรเอ่ย
มัน
เก่งมาก
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะคะ
ทำไมไม่เห็นรูป
มัน
ออกเสียงตามได้เลยนะออกเสียงตามได้เลยนะคะ
อีกรอบนึงคุณน้องกดอีกรอบนึงมาฟังเสียงกัน
มัน พูดดิ
มัน
เก่งมากตบมือให้หน่อย สำหรับใครที่ออกเสียงได้นะคะรู้ว่ารู้จัก ผักชนิดนี้นะคะปรบมือให้เลยเก่งมากนะคะต่อไปนะคะเรามาดู ผักชนิดต่อไปกันนะคะคุณน้อง
ผักบุ้ง
ผักบุ้งนะคะมันไปค่ะ
มัน
ต่อไป อะไรเอ่ย ใครรู้จัก ออกเสียง
ไม่ใช่ว่า
เป็น ถั่วนะคะถั่วเก่งมาก
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะคะมาฟังเสียงกัน
ถั่ว
เก่งมากได้ยินเสียงปรบมือให้หน่อยมาฟังเสียงให้รางวัลหน่อยนะคะ โอ้ได้เสียงปรบมือเยอะเลยนะคะต่อไปเป็นอะไรคะเป็นผักอะไรใครรู้จัก
มีใครรู้จักไหมผักชนิดนี้
ไหนถามไป
เจมรู้จักเปล่า
แตงกวา นะคะ
อ่าเก่งมาก
เดี๋ยวเรามาฟังเสียง ของชื่อผักชนิดนี้กันนะคะ
แตงกวา แตงกวาพูดดิ แตง
แตงกวา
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 พูดเดี๋ยวหนูพูดได้ไหมไม่ได้อ่ะ
แตงกวา
แตงกวานะคะ ถ้าใครมีแต่ออกเสียงไม่ได้ยก
นะครับ
ภาพขึ้นมาโชว์ในหน้าจอก็ได้นะคะ
อืม
แตงกวา
อ่ะ
น้องเอกมีไหม
เป็นไง
น้องเอกมีภาพแตงกวาไหมครับ
ถั่ว
เดี๋ยว ซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ
หรือว่าทาง
นี่แตงกวา
แตงกวา
นะคะ
อ่าโอเค
มีต่อไปนะคะเรามาดู
ภาพต่อไป
ผัก
แตงกวา
เก่งมาก
เห็ดเห็ด
มี
ต่อไป รูปอะไรเอ่ย
มีใครตอบได้ไหมเห็ด
มัช
เห็ดเก่งมากเก่งมาก
เก่งมาก
ใครมีภาพเห็ดน้องมาม่ามีเก่งมากค่ะ น้องเอกมีไหม น้องเอก โชว์ภาพขึ้นมาเลยเก่งมากเก่งมากน้องเอก
นี่
แม่ไม่ตู่
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะคะ
เห็ด
เห็ด
เห็ด ดู ดู
น้องแก้วตา
น้องแก้วตามีไหมลูก มีรูปใครไหม
น้องพึกน้องพึกนะคะน้องพึก
น้องพึกน้องโอม
น้องโอม
แล้วก็
น้องเจ้านายนะคะน้องเจ้านายได้ไหมคะ
น้องชมพู่รู้จักไหม
แม่
เห็ด
ไม่
น้องชม
พูด
พู่นะคะ
พูดเฮ็ด
รูป
ดังๆ
เป็นผักเป็นเห็ดนะคะอันนี้เดี๋ยวคุณน้องจะกดเสียงนะคะให้เด็กๆ
มาฟังเสียงกันนะคะเด็กๆ โอเค
เห็ด
ดูไหม
เห็ดนะคะ
เออ
เก่งมากต่อไป
เก่งมากอ้าว
เรามาดูกัน
อะไรแดงๆเจมอะไรแดงๆรู้ไหมพริก
พริก พริกเก่งมากเลย ดูซิคนอื่น
เดี๋ยวเรามา
น้องๆคนอื่นรู้จักไหม
ดูซิว่ามีใครอีกบ้างน้อง
คุณแม่นายนา นะคะ ต่อไปมีใครบ้างเอ่ย เด็กๆเอามาโชว์ภาพกันนะคะพริก
พริกพริกพริกดูพี่ดูพี่หยิบพริกมาหยิบพริกมาลูกพริก
พี่เจมเห็นไหมพี่เจม
พริกพริก
พี่เจมมีไหม
สวัสดีนะคะคุณแม่น้องขวัญจิลานะคะน้องแอมนะ
มีครับ
มีครับพี่เจมโชว์หน่อยรูปพริกเด็กๆคนอื่นมีไหม ถ้ามีเอามาโชว์กันหน้าจอนะคะพริก เดี๋ยวฟังเสียงนะคะ
เรามาฟังเสียงกันนะ
พริก
พริก เด็กๆออกเสียงตามนะคะ ถ้าออกเสียงไม่ได้ก็ชี้หรือว่าโชว์รูปขึ้นมานะคะ ต่อไปเลยนะคะคุณมน
ต่อไปค่ะ เป็นภาพอะไรเอ่ย
พริก
ต่อไปนะคะเราจะเป็นกิจกรรมการจับคู่นะคะ
ถั่ว
จับคู่ใครที่มี ภาพ นะคะ
หนึ่งพยางค์ก็เอาหนึ่งพยางค์ขึ้นมานะคะ
เป็นภาพชุดนี้นะคะ ก่อนอื่นให้เด็กๆลอก ภาพออกให้หมดก่อนนะคะ
เรียนดึงออกเลยค่ะ ดึงออกเลย ดึงออกเลย
นี่คือแหละทำอะไร
เด็กๆดึงออกเลยนะคะ ดึงออกเลยนะ
ดึงออกให้หมดอย่างนี้นะคะ เห็นไหมเห็นไหมดึงให้เป็น กระดานแถบว่างเลยนะคะ เสร็จแล้วเรามาเรียงกันตามหน้าจอนะ เรียงด้วยเริ่มต้นจากหนึ่งข้างก่อนนะคะ เหมือนตัวอย่างในจอเลยนะคะ เริ่มจาก ถั่วนะคะ ต่อไปอะไรคะ
ต่อไปรูปอะไรเด็กๆ ต่อไปรูปอะไร
เห็ดนะคะ
เห็ดใช่ไหม
เรามาเรียงกันไว้ก่อนนะคะ
ต่อไปนะคะ เป็นรูปมัน ติดเลยติดเลย
ติดไว้ก่อนนะคะซีกนี้
ติดไว้ข้างเดียวนะคะติดไว้ข้างเดียว
ตามตัวอย่าง ในจอเลยนะคะ สำหรับใครที่มีภาพชุดนี้ ก็มาทำกิจกรรมในหนึ่งพยางค์กันก่อนแต่ว่าถ้าใครยังไม่มีนะคะ ซึ่งที่มีอยู่ในมือก็จะเป็นสองพยางค์ก็เดี๋ยวรอดูก่อนนะคะ
ดูในจอไปพร้อมๆกับเราก็ได้นะคะ
นะคะอันนี้ เสร็จหรือยังใครเสร็จแล้วหนึ่งข้างมาโชว์หน้าจอกันนะคะ
ไปที่ลูก
เป็นอย่างนี้นะคะ มาโชว์หน้าจอกันนะคะเป็นอย่างนี้ไว้หนึ่งข้างนะคะ
เรียนเสร็จแล้วบอกคุณ
เดี๋ยวครูมนให้เวลา
น้องเอก
เก่งมากเก่งมากน้อ้งเอกน้องแก้วตาได้ไหม
เสร็จแล ว น้องแก้วตาได้ไหม
แก้วตามีหนึ่งสองพยางค์ใช่ไหมลูก
น่าจะมีฟักทองนะ
อ๋อสองพยา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูไปพร้อมๆครูมนกับครูน้องเลย
งค์เดี๋ยวรอดูไปพร้อมกัน
ไฟรูทได้แล้วไฟรูทได้แล้ว
น้องภูน้องภูมีกี่พยางค์คะลูก
น้องภูมีรูปอะไรเอ่ย
น้องมาม่าน้องมาม่ามีกี่พยางค์คะ
มีรอยเงียบ
น้องไฟรุดไฟรุดเตรียมพร้อมไหมลูก
ไฟรุดดูขยันมากเลยลูก
<laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ จับคู่รูปถั่วนะคะ ถั่วอยู่ไหนเอ่ยนี่อยู่ตรงนี้นะคะ ถั่วนะคะ
นี่มันติดกันไม่ได้
ถั่ว
เดี๋ยวครูมนจะจับคู่ตรงนี้นะคะ ถั่ว ไปจับคู่ได้แล้ว ถั่วคู่กับถั่วนะคะ
เราเอาอีกอันนึงไปติดใช่ไหมคะครูมน เราเอาอีกอันนึงไปติด แบบนี้นะ รูปถั่วนะคะ ก็ติด กับรูปถั่ว
ใครมีแล้ว โชว์มาหน้าจอเดี๋ยวครูมนจะมีเสียงรางวัลปรบมือให้เลย
ให้เป็นคู่กันแบบนี้นะคะ ให้เหมือนกันนะ ให้เหมือนกันนะคะ
ใครมีไหม
ตรงไหน
ให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้
พี่เจมีใครได้แล้วครูมนมีเสียงปรบมือให้นะคะ
พี่เจมส์ชูหน่อยพี่เจมส์ พี่เจมส์เก่งมาก
เก่งมากเด็กๆ
น้องโอมไปไหนแล้ว
เก่งมากเลยนะคะ ต่อไป เรามาดูกันนะคะ เป็นรูปเห็ด
ใช่ไหมคะ
เห็ดอยู่ตรงไหนเอ่ย
ชี้เห็ดก่อน
ครูมนจะลากไปนะคะ
เดี๋ยวครูน้องก็จะติดด้วยนะคะ เห็ด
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 คุณน้องจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ต่อไปเห็ดใครจับเห็ดได้แล้วบ้างเอ่ย โชว์กันหน่อยค่ะ โชว์หน้าจอกันหน่อย
เด็กเห็นไหมเห็นไหมคะ
มากก็แค่นี้ก็
เอ็มเสร็จแล้วเก่งมาก น้องภูได้ไหมลูก
มันติดไม่ถูก
ใครเอ่ยน้องมาม่ามีไหมคะ ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวพูดไปก่อนนะคะ ใครเอ่ยน้องไฟรูดเก่งมาก น้องโอมเก่งมากลูก
มันเป็นอย่างนี้กับอย่างนี้
ครูมนให้รางวัลก่อน เป็นเสียงปรบมือ ต่อไปเป็นรูปอะไรเอ่ยรูปมันนะคะ
น้องโอมไม่มีเลย
เดี๋ยวครูน้องก็จะติดไปกับเด็กๆด้วยนะคะ
มาฟังเสียงกันนะคะ
มัน
มัน
น้องโอมจับคู่ได้ไหมลูกมีไหมคะ
น้องโอมไม่มีเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร น่าจะได้สองพยางค์
สองพยางค์
เดี๋ยวรอนะคะสองพยางค์เดี๋ยวต่อจากนี้เลย
มีใครบ้างเอ่ยน้องพลึกน้องพลึกจับคู่เสร็จแล้วเยี่ยมมากเก่งมากเก่งมากเก่งมาก น้องอรยา เห็นไหมคะเก่งมาก
ต่อไปรูปอะไรเอ่ย
ต่อไปพริกนะคะพริกเราจับคู่พริกก่อนอันนี้มาฟังเสียงกัน
พริก
โอเค
โอเค
น้องแก้วตาทำได้ไหม
น้องแก้วตายังไม่มี
มีสองพยางค์
ปรบมือให้กำลังใจกับน้องๆและก็ผู้ปกครองทุกๆคนกันนะคะเก่งมากเลยที่ให้ความร่วมมือ สำหรับในการจับคู่ผัก หนึ่ง
พยางค์
ค่ะได้แก่คำอะไรบ้างเอ่ยเรามารู้จักทบทวนกัน
ฟังเสียงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ถั่ว
ต่อไปเป็นอะไรคะ
เห็ด
ก็เก่งมากต่อไปอะไรเอ่ย
พริก
พริก ครูมนกดข้ามไปตรงนี้มาฟังการเป็น
มัน
ค่ะก็จะมี
สี่ชนิดด้วยกันนะคะ
ได้แก่ถั่ว เห็ด
นะคะแล้วก็มัน
และก็พริก นะคะในผักหนึ่งพยางค์ต่อไปสำหรับน้องๆที่มีผักสองพยางค์ ใครมีผักชุดนี้เตรียมเลยค่ะได้คิวแล้ว
มา
ถึงคิวแล้วน้องแก้วตาใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะมาทำเหมือนเดิมนะคะแกะออกให้หมดเลยแกะออกให้หมดเลย เด็กแกะออกให้หมดเลยนะคะทุกรูปเลยนะ
ถ้าผู้ปกครองอยู่ด้วยก็ช่วยนะคะแล้วก็เหลือไว้ข้างหนึ่งนะคะไว้เป็นตัวอย่างที่เราจะจับคู่นะคะเป็นต้นทางนะคะ
แกะออกแล้วนะคะแกะออกหมดแล้วนะ
แม่กำลัง
เรามาดูกันแล้วเราก็มาเตรียม ทางด้าน แล้วแต่ผู้ปกครองจะตั้งแถวไหนก็ได้นะคะซ้ายมือหรือว่าขวามือก็ได้นะคะเริ่มต้นที่
ฟัก
ทองนะคะ
ฟักทอง
เริ่มที่ฟักทองนะคะรูปแรกนะ ผู้ปกครองจะติดทางซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะคะเอาแล้วแต่ผู้ปกครองนะคะ
ต่อไป
ต่อไปเป็นรูปอะไรคะคุณมน
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
คุณมนค่ะ มาม่าออกก่อนนะคะพอดีน้องอ่อนแรงค่ะ
เอาได้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า ไปค่ะ
รูปอะไรคะคุณมน
แตงกวา
ไปแตงกวาแล้ว
แตงกวา รูปที่สามเป็นมะเขือ
มะเขือ
คุณน้องติดครบสี่รูปแล้วนะคะเด็กๆครบหรือยัง
เอามาโชว์หน้าจอกันหน่อย
เด็กๆครบหรือยัง
ใครตั้งต้นไว้หนึ่งข้างแล้วเดี๋ยวเราเตรียมจะจับคู่กัน
ติดข้างเดียวก่อนนะคะเด็กๆติดข้างเดียวก่อนนะคะ น้องเจมส์เสร็จหรือยังน้องเจมส์
โอ้คุณแม่นาย น้องอรยาน้องภู น้องพฤ
น้องพฤกษ์
ก
ทบทวนของเก่าก็ได้นะคะใครมีพยางค์เดียว
น้องพฤกใครมีหนึ่งพยางค์เดี๋ยว ทบทวนการจับคู่หนึ่งผักหนึ่งพยางค์ไปก่อนนะคะวันส่วนตอนนี้เราทำกิจกรรมจับคู่
หนึ่งพยางค์ ค่ะ สองพยางค์นะคะ
ผักสองพยางค์นะคะเอาพร้อมแล้วครูมนจะจับคู่ฟักทอง
ค่ะ ฟักทอง
คู่ของฟักทองอยู่ไหนเอ
คุณน้องก็จะติดฟักทองนะคะไปพร้อมๆเด็กๆเลย
่ย
ก้อยนี่
ฟักทอง
ฟักทองนะคะ
ใครมี สองพยางค์โชว์เลยค่
กอไก่
วางปิดแล้วไม่ต้องไปไหนเราคอยดู
ะโชว์หน้าจอกันนะ
โอ้
ตัว
อะไร
ติดหรือยังคะติดหรือยังฟักทอง
บอกเลยปิดแล้ว
พี่โอมได้ไหมครูมน
ได้
ให้รางวัลเลย
คนปรบมือให้ดังมาก
ต่อไปเป็นอะไรเอ่ย
ต่อไปเป็นอะไรคะเด็กๆ
ครับ
และ
บอก
อ่า
ผักบุ้
ผักบุ้งโอมเก่ง
งใช่ไหมคะ
ผักบุ้ง
มาก ผักบุ้ง
ใครมีปรบมือก่อนให้รางวัล
ผักบุ้ง ผักบุ้งตอนนี้เราติดไปสองชนิดแล้วนะคะ
ต่อไปเป็นรูปอะไรคะ
มะเขือใช่ไหมคะเด็กๆมะเขือ น้องโอมเก่งน้องโอมเก่ง
มะเขือ
เก่งมากเก่งมาก
มะเขือ
ต่อไป
ไปอะไร
เป็น
บอกเลย
อย่างนะ
ไปอะไร
เป็นอะไรโอม
แตงกวา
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 ครบแล้ว
ใครมีสองพยางค์ถ้าทำเสร็จแล้วเอามาโชว์หน้าจอกันนะคะ
อ่า ออกมาเป็นแบบนี้นะคะถ้า
ใครไหม
อย่างนี้จำ
เสร็จแล้วนะจะครบทั้งสองข้างนะคะ
โอ้เก่งมากอรยาน้องอรยาเก่งมากเลยเยี่ยมมากให้รางวัลก่อน
ครบทั้งสองข้างแบบนี้ อ่า
เก่งมากใครได้แล้วมาโชว์กันนะคะหน้าจอน้องแก้วตาเก่งมาก มีใครอีกไหม
เรียน
แก้วตา
ขอบคุณผู้ปกครองทุกคนนะคะและก็เด็กๆทุกคนที่ร่วมกิจกรรมนะคะ
นะ ค่ะ
วันนี
วันนี้
้
เรา ได้ทั้งหนึ่งพยางค์นะคะแล้วก็สองพยางค์เนาะ
คนละแบบหมด
10 บาท
ค่ะ
เรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
สำหรับ
สำหรับพยางค์แรกนะคะเราก็จะมีคำว่า
แตงโมมังคุด อะไรนี่
ถั่วนะคะ
คนละแบบ
ถั่ว
ถั่ว
ใครออกเสียงได้ออก
ดู
ถั่ว
เอาว่าดิว่าตามไปทั่ว
เสียงนะคะ
รูปต่อไปรูปอะไรเด็กๆเห็ด
เห็ด
ใครออกเสียงได้ออกเสียงตามเลยนะคะ
มันตรง
ออกเสียงตามเลยนะ
โอ้มันไม่ตรง
ต่อไปรูปอะไรเอ่ย
ต่อไปรูปอะไร
พริก
มัน
พริกไปแล้ว
สุดท้ายมัน
มัน
ทีนี้สองพยางค์บ้างสองพยางค์บ้างเด็กๆเรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่ง
มีอะไรเอ่ยเริ่มต้นที่
ฟักทอง
ฟักทอง
ฟักทอง เก่งมากเจมเก่งมาก
ผักบุ้ง
ผัก
เก่งมาก
เก่งมาก
มะเขือ
เก่งมาก
มะเขือ
และก็
แตงกวา
แตงกวา
โอ้เก่งมากเด็กๆเก่งมากปรบมือให้กำลังใจ เก่ง ค่ะอันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมที่ เด็กๆนะคะสามารถไป ฝึกต่อที่บ้านได้นะคะอาจจะให้พี่ๆน้องๆหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยฝึกสอนนะคะทั้งในการรู้จักชื่อผลไม้โดยการออกเสียงนะคะจะเป็น1คำหรือว่า 2คำนะคะ
ค่ะ หรือสองคำ นะคะ
หรือว่า1พยางค์2พยางค์อันนี้นะคะในการออกเสียงได้รู้จักชื่อของ
ผักนะคะ
ค่ะวันนี้เรามีด้วยกัน8 ชนิดนะคะ
8 ชนิดค่ะ
ก็ได้แก่ถั่ว
มีแล้ว
ถั่วนะคะ
นะคะเห็ด
เห็ดนะคะแล้วก็มันนะคะแล้วก็พริกนะคะในหมวดของ1พยางค์นะคะ
ส่วน
อะไร
ส่วนหมวดของ2พยางค์นะคะก็จะมี
พระ
ฟักทองนะคะแล้วก็ผักบุ้งนะคะแล้วก็
ฟักทอง ผักบุ้ง มะเขือ
มะเขือแล้วก็
และก็
ถ้ามี
แตงกวานะคะ
ค่ะ วันนี้ครูมนกับครูน้องขอบคุณ เด็กๆผู้ปกครองและก็คุณครูทุกท่านนะคะที่เข้ามา
ผู้ปกครองนะคะและพวกคุณครูนะคะทุกท่านนะคะ
รับชมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน
ในวันนี้นะคะ
ในวันนี้นะคะก็ฝากให้ผู้ปกครองนะคะไปฝึกต่อที่บ้านนะคะ
ใน ค่ะ
คิดเอง
ช่วงเวลาไหนก็ได้นะคะ
ค่ะทำซ้ำๆทำบ่อยๆนะคะ
ค่ะ
ฝึกออกเสียง
อ่ะเฮ้ยนั่งทำแกะแล้วก็ทำเนี่ยอ่ะ
นะคะบ่อยๆ
ค่ะ ถ้าผู้ปกครองคนไหนเรียนรู้กิจกรรมในวันนี้แล้วฝากอัดคลิปมาโชว์กันหลังท้ายชั่วโมงหรือว่าในเวลาว่างๆได้
ส่งรูปมาก็ได้ใช่ไหมคะคุณโมส่งรูปมาในการทำกิจกรรมนะคะของเด็กๆนะคะผู้ปกครองสามารถส่งรูปถ่ายหรือว่าอัดเป็นคลิปวิดีโอมาก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อาจเป็นคลิปเสียงที่ฝึกออกเสียงหรือว่าคลิปในการทำกิจกรรมจับคู่ในวันนี้ก็ได้นะคะ
ไม่ดับ
ค่ะ
ในวันนี้ เวลานี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะกิจกรรม
เดี๋ยวเจอกันรอบบ่าย 2 โมงใช่ไหมคะคุณดาวค่ะ
เป็นกิจกรรมบ่าย
บ่ายสอง
2 โมงนะคะในอีกรอบหนึ่งในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ครูมนและก็
อีกรอบหนึ่ง ค่ะ ครูน้องนะคะก็ขอจบการเรียนการสอนนะคะก่อนนะคะ
สวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับ